สวัสดีครับ วันนี้ไอทีน่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับไปเรียนรู้การย้ายแอปธนาคารกรุงเทพนะครับบนโทรศัพท์มือถือ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือของผมเนี่ยอีกเครื่องหนึ่งเสียนะครับ ผมก็เลยย้ายแอปตัวนี้นะครับ มาติดตั้งไว้อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งแอปตัวนี้ชื่อว่าบัวหลวง M Banking นะครับ เป็นแอปของธนาคารกรุงเทพ ในส่วนนี้นะครับผมจะไม่ขออนุญาตนะครับ ในส่วนของการดาวน์โหลดมาติดตั้งนะครับ การดาวน์โหลดก็คือเราสามารถที่จะดาวน์โหลดผ่าน Play Store ได้เลย แต่ทีนี้ผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ บนโทรศัพท์ของผม ขั้นตอนการเข้าใช้งานนะครับ บนโทรศัพท์เครื่องใหม่ ตัวนี้ผมจะใช้ User ไอ ดี นะอันดับแรกเลยนะครับ เราก็กดเข้าไปที่แอปของธนาคารได้เลยนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับในส่วนของการเริ่มต้นการใช้งานบนโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอลักษณะนี้นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดที่คำว่าเริ่มต้นใช้งานได้เลยนะครับ กดที่ปุ่มเริ่มต้นการใช้งานนะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับก็จะมีวิธีเลือกใช้งานอยู่ สาม วิธีด้วยกัน หนึ่ง ก็คือรหัสประจำตัวก็คือ user ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ สอง ก็คือผ่านบัตรนะครับ Be First Smart หรือว่าบัตร เอ ที เอ็ม นั่นเองนะครับ แล้วก็วิธีที่สามก็คือเข้าใช้งานผ่านบัญชีเงินฝากนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็คือเราจะต้องมี สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือกรณีที่เรามี user ไอ ดี แล้วก็รหัสผ่านของเรานะครับ ตัวนี้เราเคยใช้งานผ่าน M Banking นั่นเอง โอเคเนาะ ผมจะใช้รูปแบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือรหัสประจำตัวนั่นเองนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ในส่วนรหัสประจำตัวนะครับ ตัวนี้ก็มีข้อความแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับ ทีนี้ผมทำการคัดลอกมาแล้วนะครับ รหัสของผม ผมก็ป้อนอัตโนมัติเลยนะครับ User ไอ ดี หรือว่ารหัสประจำตัวของผมนะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละท่านนั่นก็คือรหัสในส่วนตัวนี้จะแตกต่างกันออกไปนะครับ โอเค ตัวที่สองก็คือรหัสผ่าน รหัสผ่านในส่วนตัวนี้ไม่ใช่เป็นรหัสที่เราใช้งานแอปปกตินะครับ แต่เป็นรหัสส่วนตัวบัวหลวง iBanking นะครับ ใครที่ไม่เคยใช้ผ่านเว็บไซต์เลยก็คืออาจจะไม่รู้จักรหัสในส่วนตัวนี้นั่นเอง โอเคเนาะ ถ้าใครสนใจก็คือสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับ หรือว่าไปสอบถามที่ธนาคารหรือสามารถสอบถามวิธีการใช้งานตัวนี้นะครับ ขอรหัส User ไอ ดี แล้วก็รหัสผ่านตัวนี้ผ่านทางธนาคารได้นะครับ หรือว่าผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนตัวนี้โอเคนะครับ ในส่วนของรหัสผ่านตัวนี้ผมขออนุญาตไม่ให้มองเห็นนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็กรอกข้อมูลทั้งสองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือรหัสประจำตัวหรือว่า User ไอ ดี นะครับ ส่วนที่สองก็คือรหัสผ่านนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มต่อไป ก็รอสักครู่นะครับ ระบุข้อมูลไม่ถูกต้องโปรดระบุใหม่อีกครั้ง ลองอีกครั้งนะครับ ก็คือการเข้าระบบในส่วนตัวนี้ไม่ควรที่จะเข้าระบบเกินสามครั้งนะครับถ้าเกินก็จะโดนล็อกนั่นเองนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็กดปุ่มต่อไปนะครับ นี่คือครั้งที่สองจะผ่านหรือเปล่า ปิงปิงปิงโอเคนะครับ อันนี้รหัสผ่าน user ไอ ดี รหัสผ่านอะไรถูกต้องทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีเอ่อ อะไรมีข้อความเข้ามานะครับข้อความเข้ามานี่นะครับอันแรกเลยนะครับ คุณกำลังเปิดใช้ M-Banking นะครับเพื่อทำธุรกรรมการเงินบนมือถือนะครับ ตัวนี้ระบบก็แจ้งมาให้เราทราบนะครับว่า มีคนกำลังเข้าใช้งานนะนะครับอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับเราก็สไลด์เลื่อนขึ้นไปเลยนะครับปึ๊บสไลด์ทั้งหมดเลย นะก็จะมีคำว่ายอมรับนะครับให้เรากดคำว่ายอมรับได้เลยเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ระบุข้อมูลส่วนตัวก็ ให้ป้อนในส่วนตัวนี้นะครับเลขสิบสามหลักแล้วก็บัญชีอีเมลตัวนี้ขออนุญาตไม่ให้มองเห็นเมื่อเรากรอกครบถ้วนแล้วนะครับเราก็กดที่ปุ่มต่อไปนะครับกดหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วนะครับระบบก็ให้ยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถืออีกครั้งนะระบบได้ส่ง เลข โอ ที พี มาแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะสไลด์เลื่อนลงมาดูนะครับ สามหกหกเจ็ด หกเจ็ดนะครับ สามหกหกเจ็ดหกเจ็ด สามหกหก เจ็ดหกเจ็ดนะครับอ่า โอเคนะครับลงทะเบียนใช้งานเกินจำนวนที่กำหนดลงทะเบียนใช้งานแอปได้สูงสุดสามเครื่องโปรดเลือกเครื่องที่ ไม่ต้องการใช้งานเพื่อลงทะเบียนต่อก็คือสูงสุดได้สามเครื่องนะครับเสร็จแล้วเราก็เลือกเอ่อเครื่องที่เราไม่ไม่ใช้งานนะครับเลือกเลยเครื่องที่ไม่ได้ใช้งาน นะ เลือกทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ เลือกทั้งหมดเลยที่เราไม่ได้ใช้งานละนะครับเครื่องนั้น เสร็จแล้วก็ทำการนะครับ กดลบอุปกรณ์ที่เลือกเสร็จแล้วก็กดปุ่มยืนยันกดหนึ่งครั้ง โอเคนะครับเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับเป็นขั้นตอน การตั้งรหัสผ่านหกหลักนะครับตรงนี้เราจะต้อง ตั้งเองนั่นเองนะครับว่าจะใช้ตัวเลขอะไรบ้างนะครับ โอเคเนาะการตั้งเนี้ยผมขออนุญาตไม่ให้มองเห็นนะครับการตั้งเนี้ยจะใช้สองครั้งนะครับซ้ำกันสองครั้งนั่นเองก็คือไม่ต่ำกว่าหกหลักนั่นเองนะครับโอเค อ่านะครับแล้วก็ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ดำเนินการเรียบร้อยเนี่ยก็กดปุ่มต่อไปเลยนะครับ ต่อไป ตกลงนะครับ สุดท้ายก็กดที่ปุ่มตกลงอ่า เรียบร้อยนะครับในการ ย้ายแอปพลิเคชันนะครับธนาคารของกรุงเทพไปอีกเครื่องหนึ่งนั่นเองเอ่อกรณีที่เราย้ายเนี่ยก็คือจะยุ่งยากสักนิดหนึ่งนะครับ เวลาเราจะย้ายไปเปลี่ยนเครื่องอีกเครื่องหนึ่งก็คือบางครั้งระบบล็อก ล็อก iBanking ไว้ นะครับอะไรประมาณนี้ก็คือจะต้องโทรไปที่ธนาคารนะครับ call center ของธนาคาร หนึ่งสามสามสาม อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ปลดล็อกนะ iBanking กรณีที่ผู้ที่ใช้งาน ผ่านเว็บไซต์บ้างนะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็สลับกันผ่านแอปโทรศัพท์มือถือบ้างอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะทราบเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ iBanking ทำยังไงอะไรประมาณนี้ครับก็สามารถที่จะสอบถามผ่าน หนึ่งสามสามสาม ได้นะครับ ขั้นตอนการสมัครนี้เราสามารถที่จะสมัครด้วยตัวเองได้ตู้ เอ ที เอ็ม ได้สำหรับใครที่มี เอ ที เอ็ม นั่นเองนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็คือการย้ายแอปพลิเคชันธนาคารกรุงเทพนั่นเองนะครับก็จะยุ่งยากต่างจากธนาคารอื่นๆนะครับอย่างเช่นกรุงไทยนี่ย้ายย้ายง่ายนะครับกรุงไทยแอปกรุงไทยนะครับแอปออมสินนะครับแล้วก็แอปแล้วก็แอปธอสเนี่ยจะย้ายง่ายนะครับธนาคารเหล่านี้ แต่เท่าที่ใช้ก็คือกรุงเทพนี่จะย้ายยากหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับซับซ้อนนะแต่ถ้าย้ายผ่านบัญชีธนาคารเนี่ยก็คือคงไม่ยากนะครับก็คือมีการสแกนใบหน้าก็คือผมไม่อยากจะสแกนใบหน้าอะไรประมาณนี้นะครับก็คือ เอ่อก็ใช้วิธีนี้นั่นเองโอเคนะครับคลิปนี้คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ